เอาสาระเลิกเก่ามาให้ดูอีกแล้วครับ CB 100ยกเครื่อง2ลูก CB 100มีความไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันยังไง ดูลักษณะก่อนใกล้เคียงกันแต่มาเจอระบบสตาร์ทที่ต่างกัน อ่ะชุดนี้เป็นชุดจากเครื่องนี้นู้นเครื่อง CB 100นะครับผมดูได้เครื่องแล้วใช่ CB 100หมดเลย ทั้ง2ลูก แต่เครื่องลูกนี้ครับระบบสตาร์ท จะคล้ายกับJX GL นะครับอันนี้ดูเดิมก่อนดูเดิม CB 100ที่ผมป่ารุเละเลยแต่ข้างในแบบ เละผมก็เลยเอาเครื่องอีลูกมาผสม ทีนี้ให้ดูว่ามันต่างกัน อันนี้สปริงสตาร์ทกัด นะครับสปริงอักเห็นไหม สปริงอักทีนี้เฟืองระบบสตาร์ทมีแค่นี้แล้วก็ มีชุดหนึ่งที่อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง ให้ดู2ชุดต่างกันแต่แกล้ง ต่างเล็กน้อยนะครับลักษณะของแกล้งเห็นไหม ต่างกันเล็กน้อยอ่ะให้ดูแกล้งฝั่งนี้นะ ใกล้เคียงกัน ต่างกันนิดหน่อยแค่ตรงบริเวณจุดนี้ กับเหลี่ยมตรงนี้เป็นเหลี่ยมนิดนึงนะอันนี้เป็นเหลี่ยมนิดนึง กับจุดนี้ที่ต่างกันมีอันนี้ไม่มีที่เกี่ยวสปริง แสดงว่าใส่มาตรงรุ่นเนี่ยแล้วแน่นอนไม่ได้แปลงนะครับไม่ได้ดัดแปลงเอาของ JXGL มาลง คือมันทำมาอย่างนี้มัน JXGL แต่ตัวนี้ มันมีที่เกี่ยวสปริงเห็นไหม ก็คือสปริงตัวนี้ นะครับมีที่เกี่ยว เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็คือออกแบบมาตัวนี้ถูกต้องแล้วอันนี้ก็ถูกต้องแล้ว แต่2รุ่นนี้ CB 100 2รุ่นนี้ระบบสตาร์ทต่างกัน สปริงเขาคนละแบบนะเวลาซื้อสปริงมาอันนี้ก็ขาดเหมือนกันสปริง ก็คือได้รู้ว่าสปริง JX GL แบบนี้สปริง CB 100แบบนี้ นะครับอันนี้ก็ขาด ก็เลยที่เอา ตัวนี้มาใส่เพราะว่าร่องนี้ยังดีอยู่ อันนี้ก็เชื่อมมานะครับอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ร่องยังดีใช้ได้อยู่แต่ว่าก็เชื่อมมาก็เลยอยากจะใช้ตัวนี้เป็นซื้อสปริงมา ก็เลยเอามาคุยให้ฟังว่าระบบสตาร์ทเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันแต่การทำงานต่างกันแคร้ง อาจจะต่างกันนิดนึงเห็นไหมตรงนี้ไม่มีเหลี่ยมกลมๆดีอันนู้นเป็นเหลี่ยมนิดนึง เพิ่มเนื้อเพื่อไว้จุดยึดนะครับที่เกียร์สปริงตัวนี้มีรุ่นนู้นกันนู้นไม่มี แต่ว่าการทำงานเหมือนกันนะครับ การทำงานเหมือนกันหน้าตาต่างกันการทำงานเหมือนกัน นะครับเห็นไหม ให้ดูเอาไม่ดูเฉยๆครับ เดี๋ยวมันรู้ไว้ผมได้ดูด้วยว่า เฟืองเท่ากันนะขนาดเฟืองเท่ากันจำนวนฟันเฟืองเท่ากัน JX CB GL พวกนี้หน้าตาจะต่างกัน JX ก็เป็นกระตุงใช่ไหม CB GL จะเป็นโซ่ราวลิ้น ระบบสตาร์ทนั้นหน้าตาจะต่างกันแต่ใส่ร่วมกันได้ ใส่ร่วมกันได้นะครับใส่ร่วมกันได้ตอนนี้ผมจะเอาของ CB ตัวที่มาเรื่องเนี้ยออกแล้วก็ใส่ของ CB กันนู้น นะครับซึ่งเหมือนกับ JX GL เหมือนที่บอก แล้วก็ใส่เนี้ย ในตัวล็อกตัวนี้ครับลงในร่องนี้ครับ ลงในร่องนี้ แล้วก็ช่วงไหน ช่วงตัวเนี้ย ก็อยู่ในร่อง ตัวนี้ แล้วเวลาสตาร์ทมันสตาร์ทยังไง เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เกือบตกเกือบตก เนี่ยใส่ลงในร่องนี้ ถึงมันไม่มีเจียแต่งก้นหน้าก็ใส่ได้พอดีเนาะ แล้วเวลาเราสตาร์ทครับ พอเราสตาร์ทปุ๊บเฟืองก็จะวิ่ง นะอันนี้ถ้าไม่สตาร์ทนะครับมันจะไปล็อกตรงนี้ไว้ แล้วเฟืองจะอ่าง นะครับ เฟืองจะอ่างทำให้เฟืองสตาร์ทหมุนฟรี เฟืองสตาร์ทนั่นในหมุนฟรีนะครับแต่พอเราสตาร์ทปุ๊บปั๊บมันก็จะออกมาอย่างนี้เห็นไหมตัวล็อกมันจะติดตัว ดักอยู่ อาจจะออกมาอย่างนี้แล้วทำให้สตาร์ทได้ พอสตาร์ทปื๊ดลงไปแล้วพอเราปล่อยการสตาร์ทมันก็จะตีกลับมาอยู่นี้ นะครับนี่ตีกลับมาอยู่ตำแหน่งนี้ เห็นไหมตัวล็อกอยู่ตำแหน่งเดิมใช้ได้หมด ทุกอย่างทำมาเผื่อเลยครับเพราะฉะนั้น ระบบสตาร์ทอาจจะไม่เหมือนกันแต่ใส่แทนกันได้ แล้วระบบสตาร์ทตัวนี้ทำไงมันดักตัวนี้มันดักครับพอเราสตาร์ทปุ๊บมันก็พอกดกันสตาร์ทปุ๊บ ตัวดักมันก็จะหลุดใช่ไหม มันก็จะมากดที่เฟืองแต่พอเราปล่อยการสตาร์ทกลับไปปุ๊บ การสตาร์ทหมุนกลับ แต่ตัวดักนี้ก็จะหลุดออกมาแบบนี้ พอเราสตาร์ทมันก็จะจับไม่สตาร์ทมันก็จะอ่าง อันนี้คุณไกดูมันง่ายๆอันนู้นมัน เยอะกว่าซับซ้อนกว่า นะครับ แต่ใช้ร่วมกันได้ครับเอามาดูเฉยๆว่าใช้ร่วมกันได้ตอนนี้เราเจอ CB 2รุ่นเนี้ยเฟืองสตาร์ทไม่เหมือนกัน การสตาร์ทระบบสตาร์ทไม่เหมือนกันแต่ใช้ร่วมได้ นะครับ นะอันนี้เก็บไว้เป็นมารู้ด้วยคนที่ยังไม่รู้หรือ ผมจ้างรุ่นใหม่ๆเจอรุ่นเก่าอาจจะไม่รู้ต้องเรียนรู้กับมันครับ การนี้เรื่องของเรื่องก็คือเอาเครื่องสองลูกมาผสมเพื่อ ลูกค้าทำรถ หนึ่งกัน นะครับผมก็เลยหาซื้อซะอีกกันหนึ่งมารวมเอาอะไรภายในร้อยกัน คือข้างในเอาอะไรไม่ได้เลยครับนะเอาอะไรไม่ได้เลยโอเคก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบ เอาเป็นความรู้ครับสวัสดีครับ